ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่อง CutiePie Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่ในหน้าของ ดี จี หนึ่งหกแปดแปด จี ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้พกทุนมา หนึ่งพัน กับอีก หนึ่งร้อย บาทนะคะ มาเล่นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เราจะ run bet ยี่สิบ ไป อื้อหือ ดอกแรกแล้วไง มาอีก หกสิบ บาท ยังไงคูณสี่เข้าไปอีก โอ้โห ดอกแรก ไม้ละ ยี่สิบ บาทเองนะคะทุกคนค่ะ ได้ ห้าร้อย กว่าบาท เฮ้ย ไม่มีอะไรจะพูดนะทุกคนนะ สวยๆเลยค่ะป่ะ เดี๋ยวเราไปเพิ่ม bet แล้วก็ไปเปิด auto กันก่อนเลยนะคะ ทุกคนเราไล่ไปทีละเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ จะได้เออเป็นดูเป็น step step ไปนะเออ bet นี้ไม่เข้าไป bet นู้น bet นู้นไม่เข้ากลับมา bet นี้อะไรนะคะ อะไรแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ ถ้า bet เดียวไม่เข้าก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เออสวยมาแล้วมะเขือเทศ มะเขือเทศก็หรืออะไรก็ไม่รู้ หรือว่าแอปเปิลวะ เออมันมีหัวหอมด้วยเว้ย scatter จะลงตอนไหนเนี่ย อื้อหือมาแล้วหนึ่งตัวพูดถึงไม่ได้ มาชิด อื้อหือชิดไม่โดน หนึ่งร้อยสิบแปดบาทสวยอยู่พี่มา ยังไง อุ๊ยเจอแมงมุม อุ๊ย ตอนนี้ทุนหายกำไรหดไปแล้วนะคะทุกคนเหลืออยู่แปดร้อยบาท เออกล้วยมา ต่อเติมชีวิตนิดนึงนมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคน โอ้โห ติดคำว่าทุกคนมากเลยอ่ะ จะใช้แทนคำว่าอะไรดี อ่ะ คนดูแล้วกันนะ เออ สองร้อยสิบบาทนะจัดไปจัดไป ใช่ อย่าเกลือแบบนี้สิ ใจหายแปลกๆแล้วเนี่ย อือหือ เหลือหกร้อยบาท ตอนนี้เราอยู่ที่ bet หนึ่งร้อยยี่สิบบาทกันก่อน อือหือ เก้าสิบคูณสองเข้าไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ยังไงมาเพิ่มอีก อือหือ สุดจริง สุดจริง ไม่ติงนางสามสิบหก โอเค คูณสามเข้าไป สวยพี่ ถึงจะไม่ได้เยอะแต่ว่าก็โอเคนะทุกคน ถือว่ายังได้อยู่ไม่ได้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบชีสมา ไข่ไก่ อื้อหือ ไม่มา ได้แป้งอะไรเนี่ย โอเค ไข่ไก่หกสิบ อือหือ กล้วย สี่ร้อยหกสิบแปดบาทแล้วค่ะ บวกอีกสองร้อยสิบหก มายังไง ขึ้นมาพันเท่าเดิมแล้ว เราก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท bet เท่าเดิม เพิ่มเติมขึ้นได้อีกหกสิบ สวย สองสามสี่ สวย อื้อหื อ คูณสองเข้าไปสามร้อยสามสิบคูณสองก็หกร้อยหกสิบบาทนะทุกคนนะ ตอนนี้กำไรเราอยู่ที่ สามสี่ร้อยบาทนะคะทุกคน โอเค สองสี่ศูนย์ สวย คูณสามเข้าไปอีก โอ้โห หนึ่งพันยี่สิบหกบาทนะคะทุกคนค่ะในหน้า ดี จี หนึ่งหกแปด จี นะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะ ไปเรียกพ่อแม่ผู้ปกครองคูณสองเข้ามาอีก โอ้โห อีกบวกอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะคุณผู้ชมกำไรตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะคะ ในหน้าของ ดี จี หนึ่งหกแปด แปด จี นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ